เคล็ดลับมือใหม่ห่อแป้งเมี่ยงอย่างไรให้เป็นแท่งสวย ข้อแรกต้องมีผักที่ฝานเป็นแผ่นยาวบางแบบนี้ค่ะ ใครไม่ชอบใช้เท้าใช้แครอทแตงกวาได้นะ ข้อสองผักอื่นๆที่ใช้ต้องเป็นผักที่นิ่มไม่แข็งกรอบนะ
ไม่
เวลาม้วนจะแน่นกว่า ไม่เกิดที่ว่างโพรงอากาศ สาม แป้งจุ่มน้ำแล้ววางลง สาม ด้านเกยขอบถาดด้านที่สี่ แตะพื้นถาดไว้นะคะ เขาจะเป็นตัวช่วยให้ม้วนง่ายขึ้นค่ะสี่
คะ ค่ะ
การเรียงใช้ผักที่ฝานบางวางเป็นแนวไว้ก่อนค่ะเขาจะเป็นตัวบังคับผิวนอกให้เรียบกริบ
ค่ะ
จากนั้นวางผักเนื้อที่ชอบเลยนะคะ เราชอบวางผักสมุนไพรใบเล็กๆก่อนนะคะวางเสร็จแป้งอ่อนตัวพอพับได้
คะ
เราค่อยเอาผักสลัดใบอ่อนวางอีกที
ก่อน
ที่จะทบปลายล่างเข้ามา แล้วก็วางผักสลัดอีกรอบ เราทำแบบนี้ใส่ผักได้จุใจเลยค่ะ ปลายแป้งเมี่ยงที่เหลือเขาจะแห้งตรึงติดพื้นถาดช่วยให้การม้วนแป้งของเราไม่ลื่นไหลม้วนได้แน่นขึ้นค่ะ ใส่ผักได้เยอะดูไวๆอีกรอบนะคะ ถ้าวันไหนเราหาได้แต่สลัดแก้วใบกรอบ เราก็จะซอยละเอียดละเอียด จะช่วยให้ม้วนได้แน่นขึ้นค่ะ เราพูดไม่ชัดเจนตรงไหนเม้นถามได้เลยนะ ใครชอบคลิปของเราฝากกดติดตามด้วยค่ะ